มรสุมฝั่งทะเลอันดามันที่ทวีความรุนแรงนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ lifeguard ที่หาดในหานจังหวัดภูเก็ต ทำพนักงานค่อนข้างหนักใจนะครับเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำทะเลครับหลังจากไปพบปัญหานักท่องเที่ยวที่ไม่เชื่อฟังฝ่าฝืนธงแดงและคำเตือนห้ามลงเล่นน้ำห้ามลงเล่นน้ำเสี่ยงจะเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตครับ เจ้าหน้าที่ lifeguard ประจำหาดในหานตำบลราไวย์อำเภอเมืองภูเก็ตปักธงแดงไว้ตลอดแนวชายหาดนะครับแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำทะเลในระยะนี้หลังจากทะเลมีคลื่นมรสุมค่อนข้างแรงครับอาจจะพัดเอาร่างของนักท่องเที่ยวลากลงทะเลแล้วก็เสี่ยงจมน้ำเสียชีวิตครับเจ้าหน้าที่ lifeguard บอกว่าช่วงนี้เจ้าหน้าที่ทำงานค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่าต้องจับตามองนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำตลอดเวลาโดยเฉพาะจุดห้ามลงเล่นห้ามลงเล่นน้ำนะครับซึ่งเสี่ยงจะถูกกระแสน้ำพัดร่างลงไปในทะเลแต่ก็พบปัญหาเพราะว่านักท่องเที่ยวบางคนไม่เชื่อฟังฝ่าฝืนธงแดงและคำเตือนห้ามลงเล่นน้ำทะเลเจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าจับตามองเป็นพิเศษนะครับที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์นักท่องเที่ยวถูกกระแสคลื่นพัดร่างลงทะเลครับมีทั้งช่วยเหลือขึ้นมาได้แล้วก็หาร่างไม่พบก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนายกเทศมนตรีตำบลราไวย์บอกว่าหาดในหานเป็นชายหาดที่ยาวที่สุดในพื้นที่ตำบลราไวย์ครับมีนักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำจำนวนมากในฤดูมรสุมเป็นจุดที่มีคลื่นลมค่อนข้างแรงมากครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ lifeguard มีไม่เพียงพอแล้วก็ดูแลไม่ทั่วถึงปัญหาที่พบมากก็คือความดื้อรั้นของนักท่องเที่ยวที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งของ lifeguard หรือว่าสัญญาณธงแดงที่นำไปติดตั้งเอาไว้และในบางครั้งครับเมื่อ lifeguard เข้าไปทำการตักเตือนนักท่องเที่ยวก็จะแสดงความไม่พอใจแล้วก็ทำร้าย lifeguard ด้วยครับ
คือความดื้อของนักท่องเที่ยวครับเพราะว่า lifeguard เราเมื่อเมื่อเมื่อเวลาเราประกาศปิดหาดไปเปิดหาดมาอะไรเงี้ยถ้าเขาฟังเนี่ยเหตุจะไม่เกิดนะครับแล้วก็ lifeguard เราจะรู้ดีครับว่าเวลาไหนควรหรือไม่ควรลงทะเลทีนี้พอพอมีการมีการฝ่าฝืนเนี่ย มันเป็นการทำให้ lifeguard เราเสี่ยงชีวิตด้วยที่จะต้องออกไปช่วยฉะนั้นก็อันนี้ก็คิดว่าเราจะต้องพยายามประชาสัมพันธ์ออกไปในในในโรงแรมต่างๆด้วยเนี่ยว่าต้องช่วยกัน ประชาสัมพันธ์ให้กับแขกว่าช่วยฟัง lifeguard นิดนึง
นายกเทศมนตรีตำบลราไวย์ย้ำว่าการแก้ไขปัญหาระยะยาวเพื่อที่จะดูแลนักท่องเที่ยวให้ทั่วถึงนะครับอนาคตอาจจะต้องเพิ่มเจ้าหน้าที่ lifeguard แต่ก็ต้องไปพิจารณาในส่วนของงบประมาณว่ามีหรือไม่นะครับเบื้องต้นจะเพิ่มประสิทธิภาพของ lifeguard ที่มีอยู่ให้มากขึ้นแล้วจะต้องขอความร่วมมือกับโรงแรมต่างๆในพื้นที่ให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบและเชื่อฟัง lifeguard อีกทางหนึ่งด้วยครับ